โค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  สวัสดีทุกคนสงสัยจะเวลาทำไมผมต้องอยู่ในกล้อง โอเคเดี๋ยวผมมาบอก คือช่วงนี้อินโดบิเตอร์มันอ้วนแปลกๆแล้วอยู่ดีๆผมก็เห็น อาร์ พี จี พุ่งมาบ้านผม โอเคเมื่อกี้ทำไมโอเคได้รับไปต่อ นี่ตอนนี้เราจะไปหางานทำกันต่อนะ ไปกัน ที่นี่จะมีงานทำนะ ที่ไหนวะเนี่ย โอ้ นี่คือ impossible น่าจะคือพวกโจรเลยมั้งจำเลย โอ้มีงานทำนะ ที่ห้องศาลเจ้าพลบุญ เฮ้ยใครเป็นพนักงานนี่ มันทำไมหน้าแบบนี้ โอ้ย อ้อทรงผม โอ้ นี่ทรงผมนี่เลย โอเค นี่ มันต้องมีอะไรสักอย่างสิ เฮ้ยทำไมตรงนี้มีปุ่ม อะไรอะ เอ้ย ตรงนี้คือ ที่ผลิตเงินโกนเลยสิครับวันนี้จะได้รวยแล้ว โอ้โห my god เนี่ยโอ้ my goodness เงิน เอา เอา no เอา no เงิน อืมนี่ไปกันเลยนะทุกคน โอ้เสียงโคตรดังเลยปิดเครื่องก่อนปิดเครื่องก่อน ปิดสิ เอาทุกคนผมปิดไม่ได้แล้วไปดีกว่าเฮ้ยเฮ้ย ที่เงินเงินรวย รวยรวยรวย ว่าจะทำมาแข่งทำอะไร อืม ไปที่อื่นต่อนี่ไงร้านอาหาร โอเคนะ มีเคอร์อะไรบึ้งโอ้มีเคอร์เยอะเลย วันนี้เราจะกินข้าวผัดตำกุ้งนะเดี๋ยวรอแป๊บทุกคน ผมอ้วนแต่ผมไม่ได้อ้วนนะเนี่ยแต่ละมื้อผมก็กินประมาณเนี้ย โอเคกินดิ โอเคเอาไปเถอะอี รวยรวยรวย รวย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  ร้านนี้คุ้นๆนะเหมือนเคยทำงานตั้งแต่ปีที่แล้ว เฮ้ยตัดผมมาดีกว่า เออไปตัดผมทรงอะไรบ้างเออ เออคือทรงสีเขียว อ๋อกูลืมไปว่ากูไม่มีผม อ่า อ่าซื้อเบียร์กินดีกว่า เบียร์เบียร์เบียร์นี่ไงเบียร์ เอาไป อืม โอ้ทุกคนได้สงสัยว่ารถที่ผมเอาไปซ่อมผมซ่อมเสร็จยังมาดูกัน ตอนนี้ผมสร้างรถเสร็จแล้ว นี่รถผมก็จะมีตรงนี้กันด้วยนะครับ โอเคแล้วก็จะมีปืนเหมือนเดิมเลยแต่คราวนี้ปลูกต้นไม้นะครับซึ่ง ไฟอยู่แต่แต่ต้นไม้ไม่ต้องกลัวนะครับว่ามันจะเผาต้นไม้ทิ้งไปเราไปกันเถอะทุกคน อืม เฮ้ยอย่าเล่นกันนี่ออกไป เล่นอะไร วันนี้เราจะไปหาที่ทำงานกันนะครับโอ้ โอเคทุกคนผมคิดเสร็จแล้ว วันนี้นะครับเราจะไปหาเครื่องบินกัน อืมอ่าเดี๋ยวนะเครื่องบินไม่มีคนขับอย่าบอกนะคุณจะชิบหายเร็ว เครื่องบินไม่มีคนขับหนีเร็ว ทางเธอพูดด้วย พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า ไปไปไป เครื่องเครื่องบินไม่มีคนขับหนีเออ อ่าโอ้โหทุกคนวันนี้ไม่ได้แล้วทำนี่ไม่ได้แล้วโอ้อืมอืม อ้าวทำไมตรงนั้นมีรถของพี่โดเรมอนด้วย ถ้างั้นเราต้องไปดูแหละ